สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ่อกับเขยหล่าเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้ไฟไหม้พี่น้อง เริ่มมาเลยพี่น้อง ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเนาะ มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้ ไฟไหม้กับลุงเทน คือเก่าพี่น้อง มันกำลังเริ่มออกพี่น้องนี่ โอเค กำลังเป็นเนียงน้อยหน่อยเลย งามอยู่ แต่ว่าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ ไปเบิ่งข้างนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อหาอยู่หากิน มีหยังก็ เอาคือเก่าหมู่นี่มีหยังกินได้เราก็เอาคือเก่าเนาะ หาคือเก่า เห็น ทางพังไทยเพิ่น ลงคลิปเฮ็ดปวกหลายหลาย อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกพ่อ เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็นเพิ่นลงเนาะ เธอมีนี่ งามอยู่งามอยู่ นี่พี่น้องงามงามงาม พอดีเลย ต้ม ทั้งกาบเลยกะ กินกับแจ่ว กินกับป่น เอารอเบิ่งแมงกะนูนพร้อมเนาะ มีอยู่ลง
แหนงมันนะ
แหนงคือของผมนะบ่
ครับ
โอเค
นี่สองกอสามกอนั่นก็มี
ก็นะก็มีบ่
ครับนี่ก็มีนี่แหนงมันที่อยู่มันก็ยาวบ้างใหญ่บ้าง
อืม อ่าโตมันก็งามอยู่
เนาะ
แต่มือเฮาสิจกถึงบ่โอ้มีแต่แหนงเนาะ
ครับแหนงกำลังนั่น
มันไผไหม้เด้
นี่ข้างบนนี่
โดย
นี่ขนาดนี้
อืมสวยสวยสวย
นี่แหนงแหนงมัน
เออมันมันกำลังสิใหญ่เนาะ
มันใหญ่อยู่ว่าแต่ว่ามันสั้นเนาะ
แม่นมันมันกำลังเฮาก็โผล่
งานไม่ได้เลย
นี่นี่ซุ่มนี่นะเนาะนี่
ครับ นี่ก็ได้สามนี่นะ นี่นะ
ใส่ลง
นี่ตอนข้างบนเนี่ยกำลังสวยนี่
เออหักมาลุง
เนี่ย
โดยคักตัวนั้นเนาะ
เนี่ย
อืมช่วยช่วย
นี่สามนี่มันก็ work นี่ถ้ามันหักได้นี่
โดยนี่เนาะลุง
แบบนี้ครับ
โอ้งามงามนี่พี่น้อง
ฝั่งโน้นมันก็พอมี
นั่นแม่ไผบ้านเด้บ่ปรู้บ่
ยังไม่ได้ดูเลยเพิ่งมาถึง
เจ้ากว่าปรู้บ่จักเนาะ เดี๋ยวผมหาเบิ่งแถวนี้ก่อน
นายหยิบได้ ได้ไหมเอานี่แซะเอา
เนาะ
เอาเสียมสับเอา
สับสับได้อยู่ลุง
เอาสับ
สไลด์ลงมาดูผมสิเก็บ
ได้ไหม
คันหักผัดได้แต่กาบ
สั้นไหมนะสั้นเกินไหม
สั้นโพดเนาะ เอาเอาตัวนี้แหละตัวอื่นบ่เอาก็ตาม ตัวมันสั้นนะนะไว้ให้มันยาวก่อน
ครับเอาต้น เอาเดี๋ยวนี้พวกใหญ่ๆยาวๆเอาพอไหนพอเล็มได้
เออ ตัวนี้นะยาวอยู่นี่ โดย เอาตัวยาว
เล็มไม่ได้ก็ไว้ให้มันโตอีกรอบนึง
เอ้ยเอาให้มันยาวซะ
มันก็อยากออกได้นี่
มันจะออกอยู่
ครับดูข้างล่างก็อยากออกเหมือนกันนะ ตัวน้อยๆเนี่ย
ค่าแต่
เห็นไหมเนี่ยปลาเนี่ย
มีบ่ลุง
นี่ข้างล่าง
โดย
เนี่ย
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน
แล้วมันยังสั้นอยู่เนาะ
ฝนบ่ค่อยตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ตกแห้งอยู่ แต่ว่าบ่พอหดสองนาที อ่ามาบ่พอหดสองนาที
ไม้ไผ่บ้านน่าจะมีนะนี่
มิด เป็นตะปะรูเนาะไฟบ้านเนาะ
อืมกำลังบุมาใหม่เนี่ย work เลยนั่นนี่
แบบดินแตกขึ้นมาเลยเนาะ เออเป็นตะมีอยู่ได้
กำลังแตกมาจากตามันนะ
เออมันกำลังเป็น
เนี่ยกำลัง
เป็นแหนงคือกันเนาะนะ
ครับ
เห็นบ่แหนงมันเต็มอยู่นะ
พวกตามันกำลังตูดมันกำลังออก
เออ มันกำลังออก
แหนงเนี่ย
คันมีแหนงนี่ลังเธอนี่มันมีเด้แต่ว่าเฮาเสาะหาบ่เป็น คันมีแหนงแล้วมันอยากมีหนอ เขาเจ้าว่า บ่เสาะดอกบ่เสาะบ่เป็น เดี๋ยวไปเบิ่งกอพี่กอพี่ก็มีบ่ลุง
ครับมันสั้นๆเหมือนกันนั่นแหละ
เออสั่นบ่เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เออมัน มันสั่นพี่น้องเอ้ยนะ เต็มเลยแต่ว่ามันสั่น มันยังน้อยนี่ นี่ โอ้ ปะ ไว้ให้มันยาวก่อน มันก็บ่มีหน่อปลูขึ้นมาแล้วเนาะ แต่ย่านมีอยู่หน่อนางขาวนี่
เนาะ
อะ
โอ้ย
อิหยังลุง น้ำถือบ่
มันจะเกาะตาสิ
โอ้ระวังเด้อ
เอายาวขึ้นหน่อย
หน่อไม้ไผ่ไหม้พี่น้อง ใส่แล้วเนาะ คืออยู่ พอดีไปต้มทั้งอันนี้แล้วก็ปอกกิโล
ไปไหนล่ะ พวกตรงนี้ตกแถวโน่นเธอเลย
เอามานี่ โน่ เออคือตัวนี้แห่งคือนี่นี่ คะแนนนี่เนาะ
ครับจะได้ยาวหน่อย
พอดี ปลาพี่น้อง กอนี่อย่างหลายเลย โอ้ เต็มเลย โอ้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ หลายแห้งอะไรกอนี่ โอ้ย เต็มเลย โอ้ เทิงๆก็มี เห็นบ่พี่น้องนะ เดี๋ยวเคยละตั้งกล้อง หักเอาก่อนพี่น้องโอ้ หักอะไรก่อนนี่ พุย ป๊าดโต หลายแห้งมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ก้อนนี้แบบ
สุดยอดเลยว่ะ
หลายขนาด แต่บ่ใหญ่ ตัวใหญ่ครับมีอยู่ แต่ส่วนหลายตัวน้อย
อืม
แหนมบึ๊บเลย
อืมนี่ นะ
เนาะ ยังบ่พอของใหญ่ปานใด เก็บไปเรื่อยๆเราเจอพ่อของใหญ่นะลุงเนาะ
ครับ
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตรงนี้ไปให้หาแมงวันก่อน
<laughs> จัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง มื้อนี้มานคักหาหน่อไม้ไฟไหม้ กอเดียวนี่เป็นพัน กอเดียวนี่เป็นพันแหนงเลย อ๋อหลายเรียรอ แหนงน้อยแหนงใหญ่ผสมกัน แหนงใหญ่ๆเนี่ยผัดอยากอยู่ในเฮ้ย หลายเลยพี่น้อง ป๊าดโต ถ้าแม่มันใหญ่หมดนี่ก็เดียวนี่ ได้เป็นหาบ มันกำลังสิพวมขึ้นเนาะ โอ้ เอาเอาตัวใหญ่ๆกว่าหมู่ก่อน ใหญ่กว่าหมู่ก็สูงกว่าหมู่อีก โอ้ทางในนี่ ทางใหญ่นี่ทางในนี่ใหญ่อีหลี นี่พี่น้องนี่ ทางใหญ่นะใหญ่ แต่ว่า นี่จะสิสอดเขาได้หรือบ่ บ่ บ่ได้บ่ได้อย่ามึงค่ะ เดี๋ยวให้มันขึ้นมาอีกก่อนพี่น้อง จังเอาใหม่เนาะ ไป เอา เดี๋ยว นี่พี่น้อง ชนหลายอันใหญ่มันอยากอยู่ในเลยอันน้อยปัดอยู่นอก ปะหาก็ไม่อีกพี่น้องกำลังมานกำลังมาน
เอาใบผักกาดเลยเพราะว่าเราผักกาดรอเราขาวเลย
นั่น นี่พี่น้องโอ้ย
เขาปลดใบตองออกเลย
หน่อนางขาวพี่น้องลุงเทนเพิ่นเห็น นี่
นี่เขาปลดใบตองออกหม
น้ำไหม้บ่ลุง
ครับ
กล้าว่าซัวๆบ่
โอเค
นานชับรถแหละ
แต่ไม่รู้มันนั่นหรือเปล่า
นี่พี่น้องอุ้ย มานแล้วมานแล้ว เห็นนอเลยเห็นนอเลย เห็นอีกบ่ลุง
เนี่ย
มันก็เห็นสองอันเนาะ
อันนี้มันแดงหรือมันตายเลย มันขาวหรือมันมันแดง
โอ้ย เสียมนะตุบๆอยู่
ฮะ
เสียมเข่าพี่น้องเลย ตุบๆอยู่
เอาเสียมมาทุบหน่อไม้บอก
เอาเสียมมาทุบหน่อไม้ซะแล้ว
เอาเสียมมาทุบหน่อไม้ใช่ไหม ไม่มาเสาะหน่อไม้นะพี่น้องเอาเสียมมาทุบหน่อไม้
ไม่ได้เอามาสับหน่อไม้ป่ะ
ไม่ได้เอามาสับนะมาทุบเฉย
กันเห็นแล้วซับเอาเลยเด้อลุง อันนี้ซับเอาโลด
ไม่ได้ตูดมัน ตูดมันเลย โอ้ย มันจะตึกตึก
มันบ่ปิ้นออกมาพี่น้องเลย มันปิ้นหนาอันนี้มันออกมามันบ่ปิ้นทั้งหมองเฮาจากซับออกมา มันเลยซับเนี้ย มันกินเขาในคือ อ่ะพยายามมัน ได้คือเก่า
ได้ยุ
ได้อยู่ลุง สุกเอาเลย
บ่
สุกหัวมันเลย โอ้งามเลยพี่น้องนี่ งามงามเลย ไปไปเอาตัวนะ ปกก่อน ก็แมนเทียมเขายาวนี่เขาซอหาอยู่นี่ เออตะคือเลย เดี๋ยวไปเอา ให้ไปเบิ่งตัวลุงซับกัน ขาดแล้วลุง
ขาดแล้ว
ใช้ตัวนี้
โอ้
ใจเย็นใจเย็นลุงเลย
โอ้
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะอุ้ยงามลุง
น้องขาวเนี่ย
มีช่องนี่บ่มีช่องนี่บ่
มันที่แทงไว้มันติดอยู่ตรงนี้ นึกว่าแต่มันไม่ใช่
เออ ลุงเชาะหาบ่
แทงอันนี้แหละนี่
โอ้
แทงไปนี่มันโดนมันจึกพอดี
เออแหละ
โดนมันจึกก็เลยเปิดอันนี้ดูอ้าว
อืม
นึกว่าแต่มันแก่แล้วเหรอเอาไปเอามาให้ดู
ผมนี่เชาะบ่เป็นได้ลุงยังว่าเชาะเป็นเนาะ
แล้วแทงมันไปโดนมันไงจึกหนึ่ง
เออ บาดเฮาสิมาเนาะ จึกเขาเลย
ถ้า ถ้ามันก็ไม่เห็นล็อกอ่ะ
โดย
นี่แทงแย่ๆไปโดนมัน
เออครับเดี๋ยวลุง ลุงเบิ่งหมดเลยบ่ เบิ่งอ้อมหมดเลยบ่
ครับ
อืมหน่อนางขาวพี่น้อง ได้ละสองหนอ คือแล้วคือแล้วบาดนี้นอก็ได้
นางขาไหมนะ
นางขาวนางม่วงเลยนี่
นึกว่าจะไม่ใช่นะว่ามันไม่เป็นนะเมื่อกี้นะ
คือว่ามันคือว่ามันตายบ่ลุง
ครับนึกว่ามันตายนึกว่ามันแข็ง
ได้ละสองพี่น้อง มานละดิ ลูกสีมือของลุงเพิ่นเลยนี่ เพิ่นเห็นหมดสอง ตัวนี้เห็น ตัวนี้เสาะหา เห็นอีบ่ลุง
ยัง
ยังบ่
แต่จะหมดคิวแล้วแหละ
เออป้าซะหมดแล้วก็ไปกอไม้
ไปไปเรื่อย แต่กอข้างหน้า อันนี้มีตัวนี่ บานี่ นี่
นี่บ่ลุง
นี่
เออ
นี่ทำหน่อยครับก็จะแคะได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอา โอ้อ่อนงามพี่น้องเลยตัวนี้ เอาตัวนี้แข็ง
ได้อยู่นี่อันนี้ก็งามนี่ ฝั่งรอยลำตรงนี้สวย
เดี๋ยว
ได้อยู่ในหน่อสองหน่อ
เอาตัวนี้ยังไปเอาตัวโอ้ตัวนั้นงามเนาะ
ครับนี่ตัวนี้แดง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเออนี่
ได้สองนี่โอเค
โอเคนี่ หน่อไม้ไผ่ไหมมีแต่กอไผ่ไหมปีนี้ ยามหน่อไม้
หน่อไม้ไฟไหม้
ออกแล้วก็จักสิได้กินมันหรือบ่
เขาเรียกอะไรหน่อไม้ไฟไหม้
หน่อไม้ไฟไหม้ นี่พี่น้องโอ้งามตัวนี้ หน่อสวยๆเลย อืม คักอะไร กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง หาอยู่หากินมื้อนี้ก็ เขยหล่ามากับลุงเทน คือเก่า พอได้อยู่ได้กินนี่พี่น้อง ไปลุย โดย พอดีงามๆเลย พอดีงามเลย พี่น้องผลงานเฮา พอได้กินอยู่ มีหน่อใหญ่อยู่สองอัน
ดินข้างล่างก็เปียกนะนี่ ดูอ่ะ เนี่ยดินข้างล่างยังเปียกอยู่เลย
อืมชื่นอยู่นะลุงเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี